สวัสดีค่ะ กิจกรรมพายุทะเลทรายพายุทรายร้องคำรามนะคะ ก็มาในส่วนของวันสุดท้ายเราเป็นภัยจากหนอนทะเลทรายส่วนบทสรุป ซึ่งเราเพิ่งมาดูแล้วเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า อันนี้มันเป็นเก็บรวบรวมใช่ไหมคุณ และอันนี้เป็นการทดลอง แต่ว่าก่อนหน้านี้คือ พอหลังจากที่เราไปยัง quest เรียบร้อยแล้วก็คุย quest เรียบร้อยแล้วอ่ะคุณ มันเปลี่ยนตรงนี้อย่างข้อพิสูจน์กับกิจกรรมประกาศอะค่ะ ตรงนี้อย่างตอนแรกอะเป็นตรงเนี้ยข้อพิสูจน์เป็นส่วนว่าเนื้อหาหลักนะ คือพอต้น quest อะก็ขึ้น quest อย่างหนึ่งแต่พอหลังจากเสร็จ quest แล้วก็ปรากฏว่าเป็นชื่ออีกอย่างหนึ่งแทนอะไรประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของบทสรุปของวันนี้นะคะ ก็ ล่าสุดก็คือเดี๋ยวเราต้องไปรอจนกว่าจะถึงตอน 8 โมงถึงเที่ยงของวันถัดไปนะคะ แต่ว่าเขาก็ spoil มาแล้วนี่ไง เราไปพบคนคุ้นเคยในทะเลทรายอีกครั้ง แต่กลับไม่ได้ยินเสียงทะเลาะอันคุ้นเคยแล้วแสดงว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้น something แน่นอนเลยคุณ เพราะฉะนั้นเราก็ตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม เอ๊ะ อ๋อถูกแล้ว 4 ทุ่ม โอเค รอไปจนถึง 8 โมงเช้านะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปว่าเขาไปคุยไปอยู่กลางทะเลทรายก็น่าจะเป็นจุดที่ติดตั้งปืนใหญ่วีนัสเลเยอร์ของเขานั่นแหละ ทีนี้ก็ขึ้นแล้วให้ไปคุยกับตาวีนายักษ์นะ วีนายักษ์โหวีนายักษ์ไกลจุง จำได้ว่าล่าสุดคือเขาสองคนนะคุณแบบว่านัดกันไปเขียนรายงานวิจัยที่ คาเฟ่ใช่ปะ แล้วก็เราเข้าไปวิ่งวิ่งก่อนที่จะเข้ามาใน quest แล้วคุณไม่เห็นเขาสองคนเลยอะ <laughs> น่าจะไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรมากขนาดนั้น เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ quest ที่เป็น ไม่ใช่ quest มันเป็นไม่ใช่ event ที่แบบว่าวิตรงนั้นกองทรายน่าสนใจ ไม่ใช่ event ที่มีความเคลื่อนไหวรายวันขนาดนั้นเนาะ มาวินายักษ์ว่าไง ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เธอเป็นคนชวนไปเขียนรายงานที่ร้านกาแฟเองแท้ๆแล้วทำไมคุณมาที่นี่คนเดียวอ่ะชริยาล่ะไปไหนอ่ะเฮ้ยอย่าพูดถึงเลย เธอไปเขียนรายงานคนเดียวแล้วนั่นน่ะ เอ้าไม่ได้เขียนด้วยกันเหรอ เมื่อวานนี้อ่ะนะ เรานัดเจอกันที่ร้านกาแฟ แต่ฉันน่ะรอตั้งนานกว่าเธอจะมา แต่แค่ข้อมูลกระดาษและปากกาสำหรับเขียนรายงานน่ะจะได้ไม่พกมาด้วยเลยเนี่ยจะได้เขียนรายงานได้ยังไง แล้วทำไมไม่เอาไปอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้คือเหมือนกับว่า นัดเจอกันที่ร้านกาแฟคือใครเป็นคนนัดนะเมื่อล่าสุดนี้ เหมือนชริยาเป็นคนชวนวีนายักษ์ไปใช่ไหมคะ แล้วก็ ถ้างั้นคราวหน้าเราไปดื่มกาแฟด้วยกันมาจะได้คุยกันด้วยว่าจะเขียนรายงานครั้งนี้ยังไงดี ไหนเอาว่าไปมาก่อนดิ เขาฉันก็เลยตำหนิเธอไปว่าไม่ควรทำให้เสียเวลาการเขียนรายงานไปเปล่าๆเลยดีแต่อยู่ดีๆเธอก็โกรธเฉยเลยและเธอบอกฉันว่าจะเขียนรายงานเองคนเดียวแถมยังไล่ฉันออกมาด้วย มีอย่างที่ไหนกันคุณว่ามา ไปม่อนอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ถ้าไปม่อนปล่อยเรามาฉายเดียวไปม่อนเอาเราไปเอามาด้วยดีไปม่อนไปหิวไปกินแล้วปะเนี่ยแต่ฉันชินกับนิสัยโกรธซ้ำๆซากๆของเธอแล้วล่ะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเธอก็หายโกรธเองแหละ ถ้าอารมณ์ความคิดของเธอมันเข้าใจง่ายเหมือนกลไกก็คงดี จะว่าไปเราก็เดี๋ยวจะมีตัวละครไอ้ พุ่มไม้นี่อะนะ สุดจะเรียกสายตาเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะ แล้วก็มีตัวละครที่มาจากภาควิชาเทคโนใช่ไหมคุณ เดี๋ยวจะมีตัวใหม่เข้ามาแล้วก็ เขาจะเป็นแบบตาวีนายักษ์นี่ไหมคุณ <laughs> แต่ว่า จะแบบเหมือนกับ จะสู้ๆแล้วกันนะ ทำไมแม้แต่คุณก็พูดจาแปลกๆล่ะช่างเถอะเอาเป็นว่าแถวนี้ยังมีพวกวีนัสที่ได้รับผลกระทบอยู่แม้ว่าถ้าปล่อยไว้เฉยๆมันจะค่อยๆสงบไปเองก็เถอะ แต่เพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันไปทำอันตรายต่อผู้สัญจรคุณว่างอ่ะก็มาช่วยจัดการทีสิ ผู้สัญจรคือคนพวกนี้เหรอ แต่เราก็ต้องปกป้องไหมเราปกป้องน้องๆได้ไหมล่ะแล้วก็สภาพแวดล้อมของธาตุและอุปกรณ์ชาร์จพลังงานในตอนนี้กลับสู่ภาวะปกติแล้ว ถ้าอยากทดลองใช้ปืนใหญ่แบบเต็มกำลังแล้วก็นี่คือโอกาสที่ดีที่สุด ในหัวมีแต่ปืนใหญ่อย่างเดียวจริง โอเควีนัสจำนวนมากที่อยู่ในสถานะคลุ้มคลั่งจะทยอยการปรากฏตัวขึ้นมาวันนี้ก็จะเป็นแบบสบายๆใช่ไหมแต่อุปกรณ์ชาร์จที่ทำงานเต็มกำลังกรอบก็พร้อมใช้งานแล้วมาใช้ปืนใหญ่กันเถอะนะกำจัดวีนัสให้ได้มากที่สุด แค่นั้นจริงเหรอ แป๊บหนึ่งนะ นายฮิดาอ่านให้หน่อย ถ้าอารมณ์ของเธอเข้าใจง่ายเหมือนกลไกก็คงดี ไปไปไป ช่างเถอะไปคุยกัน มาเพื่อการนี้เลยครับโอเคอยากทดลองใช้ปืนใหญ่แบบเต็มกำลังในตอนนี้ก็คือโอกาสที่ดีที่สุดของคุณแล้ว ของคุณด้วยใช่ปะเป็นความเสียหายสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% นะคะสำหรับบัฟวันนี้ ไปเลยคุณ ไป นี่แน่
動かないでね。
เอาแล้วตัวอื่นเอ้ามีตัวเดียวเหรอคุณ มี monster จำว้า
全部丸見え。
อะไรเนี่ย นี่แน่ เอ้ย อ้า ปกป้องอุปกรณ์ชาร์จฉันดูเหมือนปกป้องไม่ได้เลยเนี่ยฮะ ปกป้องตัวเองก่อนดีกว่า นี่แน่ แล้วคนนี้มาทำอะไรเนี่ย คนนี้เนี่ย นี่แน่อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อ เรียบร้อยแล้วอันดับแรก วีนัสปรากฏตัวหลบการโจมตี จัดการนี้ก่อน แล้วก็ เฮ้ย และรอโอกาสจุดปืนที่ทำการยิงฮะ แล้วเรายังต้องปกป้องอุปกรณ์อยู่ไหมอะคุณ แล้วเมื่อไหร่มันจะเรียบร้อยเนี่ยฮะ เหยาเหยา โอ้โห วีนัสยิงมาไม่พักเลยคุณ นี่แน่ชาร์จพลังงานสำเร็จไป เรายิงได้เลยวีนัสอยู่ไหนบ้างอะ เอายิง ยิงอยู่ วิ่งไปด้วยยิงได้1ตัวแล้ว เสร็จแล้วยังไงต่อ ตกลงเราต้องกำจัดวีนัสอีกกี่ตัวเนี่ย ปกป้องกันต่อไป วีนัสอยู่ไหน ได้ยังไหนยัง นี่ ยิงมาอ้าว คุณ <laughs> มันไปนู่นแล้วอ่ะ แล้วอันนี้คือพลังธาตุหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ นี่ ได้มาสองอัน เราว่าน่าจะได้2อัน ได้อันนู้นด้วยคุณ ไปชาร์จพลังสำเร็จแล้วเหรอ ไปเลยยิง เราต้องกำจัดหนอน3ตัว เฮ้ยอย่ายิงดิ มันเล็งให้เองคุณ เรียบร้อยตัวที่2เดี๋ยวต้องไปเครื่องนั้นหรือเปล่าคุณอ้าวไม่ใช่ คนละเครื่องกัน เครื่องนั้นมันเครื่องแรก นี่แน่ ติดไปก่อน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้โหเสร็จแล้วก็เหยา นัดปรากฏตัวไหน ไหน ตรงนี้ไปก่อน ติดไฟให้หน่อย โอ้โห นี่แน่ เมื่อกี้มีตัวนี้ใช่ไหม นาฮิดาหนูจับมือไว้ไม่ได้เหรอ <laughs> นี่แน่อุ้ยหลบก่อน วิ่งอ่ะ แล้วคนนี้ทำไงดีคุณนี่แล้วกันอ่ะ เรียบร้อยแล้ว เราปกป้องอุปกรณ์อยู่นั่นก็ขยันยิงเหลือเกินเนี่ยฮะ มายัง เดี๋ยวเราไปวิ่งไปรอตรงนู้นได้ไหม ดูเขายิงคุณ เล็งสะไกลเชียว ไปยิง เอาแล้วก็ชอบมาอยู่ทางนี้ด้วยนะ เย้ เรียบร้อยแล้วครับ เจโตซีดจัง เสร็จแล้ว นายฮิดา ยังเหมือนเดิม ตกลงรายงานนี่ใครเขียนฮึ เก็บรางวัลดีกว่าคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าใครเขียนเฮ้ยอ้าว ไม่ได้อ่าน แบบว่า ไม่ได้อ่านว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง แต่ว่าเสร็จสมบูรณ์หมดเรียบร้อยภายใน300วินาทีก็คือให้ ทั้งหมดภายใน5นาทีให้ปิดจ็อบนะคะแล้วก็ ระดับความเสียหายของอุปกรณ์ชาร์จพลังงานนะไม่เกิน 50% ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดเลยคุณ งั้นก็รับรางวัลให้หมดเลยครับ มีเข้าท้าทายได้อีกรอบหนึ่งด้วยนะ คือจะท้าทายหลายๆรอบก็ได้แล้วแต่เราใช่ไหม เดอะแกงข้างล่างนี่ยังเดินกันไม่เลิกเลยคุณ ไหนคือถ้าท้าทายอันเดิมก็คือเหมือนเดิม โอ้โหกว่าจะ โอ้โหแล้วน้องยังออกมาอีกเหรอไม่เป็นไรคุณเดี๋ยวเราปิดจ็อบกันตรงนี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปก็มีเท่านี้ครับชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะเราไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ ยังเป็นเรื่องราวของน้องนาฮิดาก่อนให้จบนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะส่วนถัดไปก็จะเป็น event แล้วคุณเป็น event หลักของ patch นี้นะคะซึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับ สถาบันนะคะ Academia แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ